ครับ ครับ
พร้อมยังแม่ สวัสดีครับ วันนี้ผม มาอยู่ที่ นะครับ มาอยู่ที่ละ ขนมจีนแม่บุญมีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยา
อันนี้น้ำยาป่า
อันนี้น้ำยาป่านะครับ
อันนี้
กะทิเอ้ยกะทิอันนี้นะครับ อันนี้คือ
อันนี้ป่า
อันนี้ป่า
อันนี้ป่าอันนี้
อันนี้ไอ้ถั่วหวานอะไร
ถั่วหวาน
มันน้ำพริกกันเหรอ
ค่ะ
น้ำพริกใช่ใช่
แล้วก็นี่ก็
อันนี้กะทิ
นี่กะทิอันนี้
อ่า
น้ำพริกอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย
ก็จะมาเป็นยังไงลูก
มาน่ากินมากเลยครับ
นี่มากี่หม้อ
มาสาม แล้วก็ขนมจีนกับไข่ นี่ครับ ผักบุ้ง นี่นะครับเครื่องปรุง งั้นไม่ว่าอะไรผมขอทานต่อนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังจะทานกันนะครับ
นี่ขนมจีน
อ้าว ขนมจีนอย่างใหญ่เลย
หยิบเองไหมครับอ่ะหยิบเอง
ได้ค่ะ
เอาช้อนส้อมหยิบมาเดี๋ยวป้าทำให้มา
ครับ โอเคค่ะ โอ้
พอไหม
พอแล้วครับ
อ่า ไข่ต้มไหมครับ
เอาครับ
อันนี้มันหวาน
นี่ว่ะ
อันนี้กะทิเอาหวานหวานหน่อยหนูกินหวานด้วยอ่ะ
โอเค
ป้าใส่ จับดีๆ
โว้
ไม่ เทไปเลยครับเทไปเลยนั่นแหละ
นี่เป็นถั่วหวานนะครับ น่ากินมากเลยครับ เดี๋ยวลองกินกันนะครับ แล้วส้มผมหายไปไหนอะครับ นี่นะครับไข่
เดี๋ยวป้าปอกให้ครับ
นี่ค่ะ
ได้แล้ว
นี่ไงป๊าป๊าปอกให้เรา
อ๋อขอบคุณครับ
อ่า
โอเค เดี๋ยวมากินกันนะครับ โอ้ น่ากินมากเลย โอเค นี่นะคะ
เดี๋ยวเอาใหม่ลูกอันนี้ผสมกันเลย
ป๊าแป๊บนึงป๊า
ครับไม่เอาครับ นี่มา อันนี้ผสมกันเลย ใช่อร่อยของอร่อย อันนี้ผัก
น่าจะเป็นผักบุ้งเนาะครับ
ผักบุ้งอยู่ข้างล่างหมดเลยผักบุ้งต้มส่วนใหญ่เป็นผักบุ้งต้ม
ครับ
อ๋อนี่ผักอะไร
ผักอะไรเหรอครับเนี่ย
ไม่ทราบครับกินไปก่อน
อ้าว
ผักพื้นบ้าน
ครับดูครับแต่นี่งงเป็นผักพันธุ์อะไร โอ้ โหพริกแห้งนะครับ ใช่ครับเนี่ยโอเค ดูกันนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหน กดไลค์นะครับ
ผัก
ตอนนี้นะคะ พวกเรากินเสร็จกันหมดแล้วนะคะ อร่อยมากเลยครับร้านนี้ ถ้ามาที่เพชรบูรณ์นะครับรั้วเพชรบูรณ์เขาค้อนะครับ มาแวะร้านนี้ ขนมจีนบุญมีนะครับ แม่มาปะ ขนมจีนแม่บุญมีนะครับ จะ มาอุดหนุนเยอะๆนะครับร้านนี้นะครับ ผม confirm เลยว่าอร่อยมากเลยครับ